เป้งเป้งเคาะเรียกความอร่อยกันอีกแล้วครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่ร้านสวัสดี ย่านตลาดราชวัตรครับ ย่านนี้นี่โอ้โหของกินเขาอร่อยจริงๆ ร้านนี้ครับผัดทีหนึ่งนี่โอ้โหผัดกันหลายจานเพราะคนรอกันหลายคิวฮะผัดครับวนไปวนมาวนไปวนมา และวัตถุดิบของทางร้านนี้ต้องบอกว่าเขาคัดสรรมาเป็นอย่างดี มีแต่สิ่งดีๆ และมีความสดใหม่มาให้กับคนที่มากิน ผัดทีนึงนี่กลิ่นนี่หอมฟุ้งกันทั่วเลยทีเดียวครับ และผัดไทยกุ้งสดเอาไปเลยครับ กุ้งเนื้อแน่นๆแบบเต็มเต็มคำครับ ไม่ใช่ว่ามากุ้งตัวเล็กๆตัวน้อยๆไม่ใช่ครับ และนี่เขากำลังทำอะไรครับ เอาแป้งมาทอดเฉยๆแล้วฮะอ๋อไม่ใช่ครับ ตามมาด้วยหอยใส่ไข่แบบนี้ โอ้โห ท้องร้องโครกครากกันเลยทีเดียวฮะ ตกแต่งด้วยต้นหอมโรยพริกไทยสักนิดนึงเป็นอันเสร็จเรียบร้อยหอยทอดกระทะร้อนนั่นเองครับ อันนี้สิครับเขากำลังผัดอะไรเห็นแล้วมีคะน้าด้วย เฮ้ยมันผัดซีอิ๊วหรืองังไงอุ้ยไม่ใช่ครับ มีถั่วงอกเข้าไป เอ้าเอ้ยเริ่มคุ้นๆนี่มันคือขนมผักกาดนี่นา ร้านสวัสดีราชวัตรผัดไทยก็เด็ดหอยทอดก็เลิศขนมผักกาดก็เยี่ยมมากอร่อยจนต้องยกนิ้วโป้งให้ร้อยนิ้วเลยทีเดียวครับ อย่าลืมครับกลับมาติดตามพวกเรากับความอร่อยสุดซอยแบบนี้ได้กับเพจกับข้าว แล้วพบกันใหม่ในรายการอร่อยสุดซอย วันนี้ขอลาไปจัดการของที่สั่งมากันครับ รวมแล้วสิบอย่างเห็นจะได้ <laughs> จะกินไหวเนี่ย ขอขอบคุณเครื่องปรุงอาหารรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง